แต่วันเนี้ยเรามารับแอนถึงบ้านเลย
เออดีสบาย
มันมีเพื่อนๆอ่ะ direct message มาหาเรานะเออ
เพื่อนหรือกิ๊ก
เพื่อนเดี๋ยวเราไม่มีกิ๊ก
โอเค
<laughs> เราไม่มีกิ๊ก
<laughs>
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมีก่อนที่เราจะซื้อบ้านนะ
ใช่สิ่งที่เราก็จะมีทำเล
อ่า
สภาพแวดล้อม
อ่า
แล้วก็ เงินในกระเป๋า
ลองเลือกดูลองตัดสินใจดูนะ เอาสามปัจจัยนี้ไปเป็นตัวตั้งก่อน
เรื่องบ้านบ้าน
สวัสดีครับ ยังอยู่กับเรา
เรื่องบ้านบ้าน
เรื่องบ้านๆครับ เดี๋ยววันนี้เป้จะพาแอนไปดูบ้านมือสองกัน พอดีมีคนฝากมาขาย
ฝากเลี้ยง
ฝากเลี้ยงเหมือนครั้งที่แล้วอ่ะที่เราพาแอนไปดูอ่ะแต่วันนี้สังเกตไหมเรามารับแอนถึงบ้านเลย
เออดีสบาย
ก็ครั้งที่แล้วไง เราไม่ได้วนไปส่งแอนเราก็เลยว่าเดี๋ยวเรา
อืม
มารับแอนไปพร้อมกันดีกว่า
อืม
จะได้ดูว่าระหว่างทางเนี่ยที่จะไปบ้านเนี่ยมันผ่านอะไรบ้าง มันมีจุดสังเกตมันมีทางยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะ
ดีครับ
ครั้งที่แล้วอ่ะเราลงคลิปบ้านหลังแรกไปอะครับ
อ่า
มันมีเพื่อนๆอ่ะ direct message มาหาเรานะ ใน Facebook
เพื่อนหรือกิ๊ก
เพื่อนเดี๋ยวเราไม่มีกิ๊ก
โอเค
<laughs> เราไม่มีกิ๊ก
<laughs> โอเคครับ
เพื่อนๆก็ถามมาเยอะบางคนอ่ะ ก็ซื้อบ้านมือหนึ่งบางคนก็แบบเอ้ยหรือซื้อบ้านมือสองดีเราก็อยากจะรู้ว่า
อืม
ไอ้วิธีที่ควรจะต้องดูวิธีจะต้องเลือกบ้านมือสองเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
เรื่องบ้านบ้าน
หลักๆเลยผมว่ามันจะมีอยู่ประมาณ3ข้อใหญ่
สามข้อนะ
อืมก็จะมีทำเล
อ่า อ่า
สภาพแวดล้อม
อ่า
แล้วก็ เงินในกระเป๋า
อ่า
งบประมาณของเรานั่นเอง
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องมีก่อนที่เราจะซื้อบ้านนะ
ใช่สิ่งที่เราต้องคิดก่อนว่าเราจะดูบ้านที่ไหนอะไรยังไง
อ๋องั้นเราแยกเป็นข้อๆดีไหมครับว่าแต่ละข้อที่เราต้องเตรียมเนี่ยทั้งหมด3ข้อเนี้ยมีอะไรบ้างแล้วแต่ละข้อมี
ได้
detail ยังไงบ้าง
ได้
เรื่องบ้านบ้าน
เริ่มที่ข้อหนึ่งก่อนพี่
ได้ครับ ข้อหนึ่งก็ทำเล
ทำเลเหรออ่า
ใช่หลักๆเลยหลักๆเลยสมมุติว่าเป้จะดูบ้านมือสองสักหลังหนึ่งเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งทำเลคือ สำคัญตรงไหนคือสมมุติว่าวันนี้เป้ เดินทางไปทำงานที่ไหน
อ่า
เดินทางไปไหนใช้ชีวิตอยู่บริเวณไหนบ่อยสุด
อือฮึ
ใช่แล้วก็เราก็คิดด้วยว่าเราจะอยู่เองหรือว่าเราจะลงทุน
อันนี้ก็สำคัญ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ถ้าเราอยู่เองกับลงทุนมันต่างกันยังไงคือสมมุติว่าวันนี้คุณมองที่จะลงทุน ในบ้านมือสองแล้วกันเนาะจะปล่อยเช่าไหมจะซื้อไว้เก็งกำไรขายต่อไหม
อ่า
อืม
เดี๋ยวนี้ผมก็เห็นคนที่เขาเลือกซื้อบ้านมือสองเพื่อลงทุนเยอะนะ
ใช่
อย่างทุกวันนี้ที่เห็นที่เขานิยมกันมากๆเลยอ่ะก็คือจะเป็นการซื้อบ้านมือสองมาแล้วรีโนเวท แล้วขาย
อ่ะทำใหม่แล้วขายใช่
อันนี้ก็คือการลงทุนอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ฮิตมากนะ
ใช่การลงทุนประเภทหนึ่งใช่ครับก็หลายๆคนทำเพื่อนผมก็ทำหลายคนอยู่
เออ อ่า
ก็จะมาพูดถึงทำเลสำหรับอยู่เองก่อนแล้วกัน
อ่าได้
ผมอะอยู่สมมุติว่าเราอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งไว้พักผ่อน
ครับ
สิ่งที่มันควรจะมีคือสงบ
อ่า
ไม่พลุกพล่าน
อ่า
เดินทางสะดวก
อ่า
ใช่ไหม มันก็จะต่างจากทำเลลงทุนอย่างหนึ่งคือสมมุติว่าทำเลลงทุนเราอาจจะต้องไปมอง ในโซนของห้างร้านตลาดร้านค้าหรือแหล่งชุมชน
อืม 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 อ่า
มันอาจจะ
องค์ประกอบในการตัดสินใจมันต่างกัน
ใช่มันต่างกันสองอย่างนี้มันอาจจะไม่เหมือนกัน
โอเคเข้าใจ ขยายให้เห็นภาพอย่างผมเนี่ยส่วนใหญ่อย่าง EP ที่แล้วผมก็บอกว่าผมจะซื้อไว้อยู่เอง
ใช่ใช่
ถ้าผมจะซื้อบ้านไว้อยู่เองอ่ะผมก็จะดูว่าเฮ้ยการเดินทางของผมสะดวกสบายไหมผมทำงานอยู่แถวแถว
ใช่
ชิดลม
อืมอืม
ปัจจุบันเนี่ยผมอยู่คอนโดแถวรามอินทรา ซึ่งถ้าเกิดจะซื้อบ้านมือสองสักหลังเนี่ยหรือจะซื้อที่อยู่ใหม่เนี่ยผมควรจะต้องซื้อที่มันใกล้บ้านเอ้ยใกล้ที่ทำงาน
ใกล้ที่ทำงาน
ใกล้ที่ทำงานเพื่อหนึ่งเลยประหยัดระยะเวลาการเดินทางเพราะ
อ่าใช่ครับ
ปัจจุบันเดินทางไปทำงานเนี่ยผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
ชั่วโมงครึ่งนี่ขึ้นทางด่วนนะ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งนี่ขึ้นทางด่วนด้วยไม่ได้แบบวิ่งทางธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
โอเคต่อให้มีรถไฟฟ้าก็ตามครับตอนนี้ผมอยู่คอนโดเนี่ยมันก็ไม่ได้ใกล้รถไฟฟ้ามากเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญของผมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางสองผมก็ โอเคผมถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะเลือกบ้านที่สงบหน่อย
อืม
ฟังก์ชันอย่างตอนนี้ผมยังไม่มีครอบครัวผมอาจจะอยู่กับคนเดียวหรืออาจจะอยู่กับแฟนในอนาคตเนี่ยก็เลือกบ้านที่มันแฟนผมมีคนเดียวนะ
อืม มีแฟนกี่คน อ๋อ <laughs> โอเคครับ
แต่คนรู้จักผมเยอะ
อ่าโอเคโอเค
<laughs> แต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามาอยู่พร้อมกัน
อ่าอ่า ว่าเตรียมห้องไว้หลายๆห้องไง
แล้วก็เตรียมไว้เป็นห้องทำงานห้องผูกเชือก
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีเตรียมไว้นะครับก็อันนี้หลักๆผมก็จะเลือกของทำเลเลือกของฟังก์ชันในบ้าน
<laughs> ครับผม มันอย่างที่บอกว่ามันไม่มีถูกไม่มีผิดอะครับเวลาเราเลือกใช่ไหมมันคือเราอยู่อะคนอื่นไม่ได้อยู่อะอืม
เราอยู่ก็ต้อง อะไรนะปลูกเรือนตามใจผู้อยู่เพราะฉะนั้นผู้อยู่ก็ควรจะเป็นสิ่งเป็นคนที่เลือก
อ่า ใช่ ที่เลือกเราเลือกที่อยู่เพราะว่าบ้านที่เราจะซื้อสมมุติว่าวันเนี้ยเพื่อนๆอยากจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเราจะอยู่แค่2 ปี3 ปี
อืม ครับ
ใช่ไหมมันคือการซื้อเพื่อที่จะอยู่อีก10 20 30ปีจนเรามีครอบครัว
อ่า ใช่ใช่ใช่
จนเราอาจจะซื้อเผื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมเพราะฉะนั้น
เนาะบางทีมันก็ต้องเผื่อว่าถ้าเกิดแบบจะแต่งงานไปมีครอบครัวมีลูกเนี่ย
อืม ใช่ครับ
ที่อยู่มันใกล้กับโรงเรียนไหมมันใกล้กับโรงพยาบาลไหมมันใก่ล้กับ
อืมใช
สิ่งอำนวยความสะดวกไหมโรงเรียนกวดวิชาห้างสรรพสินค้าพวกเนี้ยมันก็คือทำเลในการเลือกทั้งหมด
อืม ใช่ก็ลอง
สำหรับคนที่เลือกเพื่ออยู่เองเนาะ
ก็ลองคำนวณดูว่าตัวเองอยากอยู่ตรงไหนมากกว่าแล้วค่อยไปหาว่าแถวเนี้ย
อ่า อ่า
มีบ้านที่มีบ้านหลังไหนน่าสนใจบ้าง
ที่มันตอบโจทย์กับความต้องการขอ่งเราไหมเนาะ
ใช มันจะง่ายเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปหว่านหาบ้านทั่วทั่วว่าเอ้ยตรงนี้ก็อยากอยู่ตรงนี้ก็อยากอยู่ตรงนี้ก็อยาก
อ่าใช่ คุณต้องเลือกทำเลที่คุณอยากจะอยู่ก่อน
ใช่เราเลือกทำเลก่อนอืม
อยากที่อยากจะโตมาก่อนเข้าใจ โอเคแต่สำหรับคนที่จะซื้อไว้ลงทุนนะครับทำ
ลงทุนก็ทำเลเหมือนกันแต่ความแตกต่างของการมองทำเลลงทุนคือหนึ่งคือใกล้อะไร
อืม อืม
ติดถนนใหญ่ไหมเพราะว่าถ้าเรามองเพื่อลงทุนปล่อยเช่ายังไงมันก็ต้องติดถนนเพราะว่าบางทีคนเช่าเราเขาไม่ได้เดินทางด้วยรถส่วนตัว
อืม อ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะถ้ามาใกล้รถไฟฟ้าอย่างที่บอก
อ่า
ใกล้รถไฟฟ้านี่ปล่อยเช่าง่ายแน่นอน
อ่าเพราะว่าเดินทางสะดวกไม่ว่าที่ทำงานของคนเช่าเราจะอยู่ไกลใกล้แค่ไหนเนี่ยการเดินทางก็สำคัญกับเขา
เพราะว่าใช่ครับ อืมใช่ สมมุติว่าเราซื้อบ้านในเรทราคาพอๆกัน ที่หนึ่งใกล้รถไฟฟ้าอีกที่หนึ่งห่างจากรถไฟฟ้า10 กิโล มันก็มองง่ายๆว่ารถไฟฟ้าตรงรถไฟฟ้ามันก็ปล่อยเช่าง่ายกว่า
อ่า
ได้ราคากว่า
อ่า
หรือว่าปล่อยขายราคามันก็น่าจะดีกว่า
อ่า
เหมือนผมมีเพื่อนคนหนึ่งเมื่อก่อนแกซื้อบ้านอยู่ที่ บางใหญ่
ครับ
ตั้งแต่บางใหญ่ยังไม่มีรถไฟฟ้าไม่มีเซ็นทรัล
อืม
ตอนนั้นเขาซื้อมาอยู่ประมาณ800,000นะประมาณ800,000กว่า
อือฮึ
ก็ตอนนั้นมันยังไม่มีอะไรบางใหญ่ใครใครใครก็ว่าบ้า
อืม อ่า
ไปซื้อบ้านทำไมบางใหญ่ไม่มีอะไรเลย
อ่า
สุดท้ายรถไฟฟ้าขึ้น เซ็นทรัลขึ้น
อ่า
เราพูดได้ไหมเซ็นทรัล
พูดได้สิ
อ๋อ <laughs> เราพูดได้ใช่ไหม
เออเราพูดได้เราพูดได้หมดเลยอ่า
นั่นแหละมีห้างสรรพสินค้าขึ้นมีรถไฟฟ้าขึ้น
คือสิ่งอำนวยความสะดวกไปก็ตามชุมชนไป
ใช่มันเพิ่มพอมันเพิ่มขึ้นบ้านหลังที่เขาซื้อ800,000ถัดมา
อืม
หลังจากนั้นแกขายได้อยู่ประมาณ2 ล้านกว่า
อ่าอู้ก็ขึ้นมาเกือบโอ้100%กว่า
ใช่เพราะฉะนั้นกำไรมันคือแบบ
เท่าตัว
ใช่กำไรเท่าตัว
เท่าตัวอืม
กำไรเท่าตัวแต่ถามว่าโอกาสที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันก็มี
มันก็ไม่ทุกหลัง
ใช่มันก็มีไม่เยอะอืม
อ่า ซึ่งแน่นอนแหละผมว่าถ้าซื้อเพื่อการลงทุนเนี่ยทำเล
สำคัญที่สุด
ย่านก็สำคัญ
อืมสำคัญที่สุด
นะครับส่วนบ้านที่คุณได้ไปอ่ะ ถ้ามันเก่าทรุดโทรมมากอ่ะก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าตอนนี้คนก็ฮิต renovate และขาย
ก็รีโนเวทขายอืม
เรื่องบ้านบ้าน
นี่ก็คือหนึ่งในสามข้อนะครับ
อืมอืม
ทำเลสอง ข้อที่สอง
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมเหรอสภาพแวดล้อมนี่หมายถึงอะไรอ่ะ
สภาพแวดล้อมคือสมมุติว่าคือบ้านมือสองอ่ะเวลาเราไปดูสภาพแวดล้อมเราจะเห็นหมดว่าข้างบ้านเป็นใคร
อ๋อ
ข้างบ้านเป็นใคร ในโครงการในหมู่บ้านที่เราไปดูเนี่ยเป็นยังไงที่จอดรถถนนกว้างไหมจอดรถหน้าบ้านไหมหรือว่าอะไรก็ตามอันนี้คือสภาพแวดล้อม
คือมันเหมือนว่าเราซื้อบ้านมือสองเนี่ยเราไม่ต้องไปลุ้นกับเพื่อนบ้านเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เราได้เห็นสภาพแวดล้อมของบ้านเราจริงๆ
จริงๆ ใช่จริง
เช่น ข้างบ้านขายหมูไหมเป็นอู่ซ่อมรถไหม
ๆใช่ เป็นอู่ซ่อมรถไหม
เป็นตลาดสดไหมมี เขาเรียกอะไรนะส่งกลิ่นไหม
ส่งกลิ่นไหมส่งเสียงไหม
มีหมาบ้านข้างบ้านเลี้ยงหมาเห่าไหมหรือคือเราไม่ต้องลุ้นเราเห็นเลยก่อนในการตัดสินใจ
อืม ใช่ครับ
ถ้าเทียบกับซื้อบ้านมือหนึ่งอะ ทุกคนมันเป็นโครงการใหม่หมดเราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไงนะเราก็ต้องไปลุ้นว่าเออเราจะเจอเพื่อนบ้านแบบไหน
อ่าใช่ใช่เราต้องมาลุ้นใช่ คือการลุ้นเพื่อนบ้านเนี่ยเหมือนการลุ้นหวยเหมือนกันนะ
อืม
ถ้าถูกหวยได้เพื่อนบ้านดีนี่คืออยู่ยาว
อ่า
แต่เราก็จะเห็นกันบ่อยๆก็คือในข่าว เพื่อนเพื่อนบ้านทะเลาะกันบ่อยๆอันนี้คือเราอาจจะแบบไม่ถูกกันหรืออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็จะต้องขายบ้านหลังนี้
อ่า ใช่ซึ่งสุดท้ายเราเห็นข่าวแบบเนี้ยคนที่ออกอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเราอ่ะจะเป็นบ้านที่มีปัญไม่ใช่บ้านที่ก่อปัญหาบ้านที่รับผลมันก็หนีออกตลอดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการดูสภาพแวดล้อมสำคัญ
อืม จะเป็นเรา เออ จะเป็น อืมจะเป็นบ้านที่รับไม่ได้ สำคัญครับสำคัญเพราะว่าเราอยู่อย่างที่ผมบอกว่าคือเราอยู่กันอีก20-30
อืม
ปี
อืม
เราไม่ได้อยู่แค่แบบแค่นี้อ่ะ
อ่าเข้าใจ
อืม เรา
ก็ดีเนาะเห็นสภาพแวดล้อมก่อนหนึ่งอะเรารู้ว่าเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงก่อนเราเห็นว่าเพื่อนบ้านเราเฮ้ยน่ารักไม่น่ารักไม่น่ารักก็คือไม่ต้องซื้อแล้ว
ใช่ ใช่
ตัดปัญหาได้เลย
คืออย่าง
อ่า
ผมก็เลี้ยงน้องหมา
อ่า
คือชอบรักสัตว์แหละแต่ถามว่าถ้าเพื่อนบ้านมีหมาสัก30ตัว
อ่ามันก็ไม่ไหว
ก็เยอะไป อันนั้นมันก็เยอะไปสักแบบสามตัวสี่ตัว
มันก็เยอะไป ปัญหาอย่างหนึ่งก็กลิ่นอ่ะ
กลิ่นกลิ่นด้วยเวลาเสียงด้วยเสียงนี่คือปัญหาหลักๆเลยนะคือ
อ่า อ่า อ่า
เวลาเรานอนหรือเรากำลังพักผ่อนอย่างเงี้ย มันเห่าแล้วแบบโอ้โห
มันเนาะโอเคมันก็เป็นปัญหาที่แบบมันพ่วงมาซึ่งถ้าเรารู้ก่อน
อืม
ก็ดีก็เตรียมตัวโอเค่ถ้าสมมุติว่าทำเลมันได้แต่สภาพแวดล้อมไม่ได้
ใช อืมเราอาจจะต้องมองหลังอื่น
ต้องมองหลังอื่นหรือว่าหาหลังต่อๆไปว่ากันไปเปรียบเทียบดู
อืม เปรียบเทียบดูว่าแต่ถ้ามันไม่มีแล้วเราอาจจะจำเป็นต้องซื้อจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งผมว่าไม่ค่อยมีมั้ง
ก็ดีสภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ได้รวมไปถึงแค่เพื่อนบ้านอย่างเดียว
อืม อืม
มันรวมไปถึงอ่ะสมมติถ้าเป็นซื้อบ้านในโครงการเราก็ยังเห็นส่วนกลางของบ้านเนาะ
ใช่เราเห็นส่วนกลางว่า
เห็นส่วนกลางเห็น
ของการบริหารของนิติบุคคล
เป็นยังไง
อืมเป็นยังไงเขา
สระว่ายน้ำแม่งได้ถูกแบบกวาดเขาเรียกอะไรนะกวาด
ทำความสะอาดไหมมีการใช้งานไหม
เออ อ่าซึ่งมันก็เป็นข้
อะไรอย่างเงี้ย ข้อดีใช่ข้อดีหลักๆเลย
อดีของการตัด อืม
อืม
อีกอย่างของการไปดูสภาพแวดล้อมของบ้านที่จะซื้อจริงๆอ่ะ ก็คือในเรื่องของตัวบ้านเองด้วยนะ คือการเราได้เห็นว่าแบบบ้านหลังเนี้ยมันมีส่วนที่มันซ่อมแซมสึกหรอหรือส่วนที่ต้องปรับปรุงอะไรบ้างก่อนซื้อด้วยนะคือบ้านมือสองแน่นอนว่ามันต้องแลกมากับการซ่อมบำรุงอยู่แล้วอะ
อืม
ใช่ไหมครับบางทีบ้านหลังนั้นเนี่ยมันถูกสร้างมาแล้ว10
อืม
ปีมีคนอยู่มาแล้ว5 ปี15 ปีว่ากันไปเนี่ย
อืม
บางหลังเนี่ยมันมีประวัติอะเช่น เคยน้ำท่วมเคยมีน้ำขัง
ดอนเมืองปี 54น้ำท่วมทุกโครงการ
อ่า เอออย่างเงี้ยสมมติถ้าเราไปเจอบ้านหลังนั้นก่อนนะเราก็จะได้รู้ก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้กลับมาเตรียมตัวว่าเราจะต้องเตรียมอะไรเผื่อไว้บ้าง
อืม
เราชอบและหลังนี้มากๆเลยด้วยโครงสร้างด้วยฟังก์ชันต่างๆด้วยทำเลเราชอบแล้วแต่ว่า เฮ้ยเราก็ต้องมาดูสภาพแวดล้อมข้างๆอ่ะเฮ้ยมันติดป่าไหม ข้างๆหลังมันมีอะไรหรือเปล่าประวัตินั่นนี่นู่นเนี่ยผมว่ามันก็เป็นการเตรียมตัวอย่างหนึ่ง
เรื่องบ้านบ้าน
โอเคผ่านไป2ข้อแล้ว
ครับ
ข้อที่1เรื่องทำเลนะครับเป็นการตัดสินใจซื้อบ้าน ข้อที่2เรื่องของสภาพแวดล้อมควรจะต้องไปดูสภาพแวดล้อมก่อนอยู่จริง
ใช่ใช่
ข้อที่3
คืองบประมาณในกระเป๋า
โอ้โหอันนี้สำคัญ
ใช่อันนี้สำคัญมากคือชอบทำเล
อันนี้สำคัญ อ่า
สภาพแวดล้อมแม่งโคตรน่าอยู่เลย
อ่า
ติดอยู่อย่างเดียว
จะติดเรื่องเงินในกระเป๋านี่แหละ
ที่เป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้นะเรื่องเนี้ย
ใช่บางทีเรามีความต้องการที่มากอ่ะ
ใช่ไหมว่า อืม
เราอยากทุกคนอยากได้บ้านสวยทุกคนอยากได้บ้านที่ดี
ใช่ ใช่ทุกคนอยากได้ของดีทั้งนั้นแหละ
แต่ของดีก็บางทีก็
ต้องแลกมาด้วยกับ
แลกมากับราคาที่สูง
ใช่เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องตรวจสอบ
เช็คก่อน
กำลัง
เช็คเงินในกระเป๋าเราก่อน
ใช่กำลังในการผ่อนชำระต่อแต่ละเดือนเพราะว่าเราซื้อบ้านหลังนึงมันไม่ได้แค่3
อืม
ปี5 ปีเหมือนรถนะ
อ่า อ่า
อืมมันคือระยะยาว20-30 ปี เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมองถึงศักยภาพของเราก่อน
อ่า
ความมั่นคงก็สำคัญ
อ่า
แล้วก็อาจจะต้องมีบางหลังอาจจะต้องมีเงินดาวน์สักนิดสักหน่อย
อ่าเพราะว่าบ้านมือสองเองเนี่ยก็ไม่ได้กู้ได้เต็มร้อย
อืม ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ราคาประเมินก็คือ
อืม อ่า
หลักๆก็น่าจะประมาณ80-90
อ่าโอเค
อืม
เรื่องบ้านบ้าน
งั้นทั้งหมด3ข้อที่เราพูดมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำเลเรื่องของสภาพแวดล้อมเรื่องของงบประมาณเนี่ยก็เป็น
อ่า ปัจจัยหลัก
3 ปัจจัยหลักที่คุณจะต้องรู้ตัวเองก่อน
รู้ตัวเองก่อนว่า
ที่จะซื้อบ้านมือสอง
ก่อนที่จะหาดูบ้านมือสอง
อ่า
ก่อนที่จะเลือกบ้านมือสองสักหลังหนึ่ง
อ่าตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าชอบ ทำเลไหน
ใช
ส่ภาพแวดล้อมแบบไหนแล้วก็ดูเงินในกระเป๋าเรา
ใช่ดูงบประมาณว่า
ทั้ง 3ข้อนี้สำคัญหมดไปเรียงลำดับความสำคัญกันเองฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับแล้วก็ติดตามกันใน EP หน้า
นะ
ไปแล้วนะ สวัสดีครับ
เรื่องบ้านบ้าน
เนี่ยก็ใกล้ถึงแล้วว่ะพี่แอน
อ่ะ ถึงบ้าน
ถึงปั๊มเฮียขอไปเยี่ยวก่อนได้ไหมอะปวดฉี่ชิบเป่งเลยอะ
เอ้ย
พูดมาเยอะมากแล้วเนี่ย
แต่เรานัดเขาไว้ไหมเหรอ
ก็เดี๋ยวขอลงไปฉี่แป๊บนึงพี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อื
โอ้ย
ม
ราคาตรงนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยไม่มี
ไม่มีปั๊ม
ไม่มีเฮียอะไรพูดแล้วล่ะ
ไปแล้วเว้ย